Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Conan Exiles part นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาแร่ Star นะครับ หรือว่าแร่ดาวตกนั่นเอง ก็นะฮะเราจะต้องมา AFK หรือว่ารอนะครับ ปรากฏการณ์นะฮะฝนดาวตกนะครับ แล้วนี่ก็คือนะฮะภาพที่ผมได้อัดไว้นะฮะตอน AFK นะครับ ก็บอกได้เลยนะฮะว่านานมากนะครับ หลายชั่วโมงเลยนะฮะ ก็ผมก็กดอัดทิ้งไว้นะฮะ <laughs> โอเคครับก็โซนที่ผม AFK อยู่นะฮะก็จะอยู่ประมาณนะครับ B13 นะครับ ก็ดาวตกนะฮะก็จะตกโซนหิมะด้านบนนี่นะครับ ก็ ลองกะระยะการตกดูนะครับ แล้วลองวิ่งไปหาโซนนั้นๆดูนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เรานะฮะจะไปขุดแร่ Star นะครับ แต่เราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องกระเทาะเปลือกนะฮะ เปลือกที่ห่อหุ้มแร่ Star ไว้นะครับ เราต้องกระเทาะเศษอุกกาบาตออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมของกันก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปขุดแร่ Star นะฮะ เราก็จะต้องมาเรียนรู้อุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์การกระเทาะเปลือกนะฮะแร่ Star นะฮะ เราก็จะต้องมาเรียนรู้นะฮะไฟโบนะฮะ จะเป็นหม้อไฟนะครับ เพื่อปลดล็อกโต๊ะ Alchemist Bench นั่นเอง ก็ Alchemist Bench ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ Alchemist Bench Alchemist Bench นะครับนี่นะฮะ เราจะสามารถ craft นะฮะลูกน้ำมันแล้วก็ลูกไฟนะฮะ เพื่อเอาไปปาใส่อุกกาบาตได้นั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะครับ เรานะครับจะต้องจับ NPC ที่เป็น Alchemist นะครับ ก็จะเป็นเลเวลไหนก็ได้นะครับเลเวล1ถึง4นะฮะก็ craft ได้หมดเลยนะฮะ ก็ถ้าเราจับ NPC Alchemist มาแล้วนะครับ เราก็นำ NPC นะครับมาใส่ในโต๊ะ Alchemist เลยนะฮะมันก็จะ ปลดล็อกนะฮะในการ craft อุปกรณ์พวกนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยมีการ craft ทาได้ด้วย ก็อุปกรณ์ก็ craft ไม่ยากนะครับ ใช้แค่ทาแล้วก็ ใช้ขวดน้ำนะฮะ ก็ Demon ไฟก็จะ craft ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะใช้ส่วนผสมเป็นนะฮะเนื้อเยื่อนะฮะ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร volatile gland งั้นเหรอ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าไอตัวนี้นะฮะมันจะเป็น monster ที่อยู่ในโซนแรกๆนะครับ โซนเริ่มต้นเลยนะเป็นตัวกากอยตัวเล็กๆ นี่นะครับก็จะเป็น monster ตัวนี้นะครับ แต่จะเป็นตัวสีออกแดงๆนะฮะ อันนี้คือตัวสีธรรมดานะครับ มันจะออกเป็นสีแดงๆนะฮะ นี่นะฮะจะออกสีแดงๆคล้ำๆนิดนึง เราจะต้องใช้ pickaxe นะครับในการแล่มันนะฮะ นี่เราก็ได้มาแล้ว โอเคครับ หลังจากที่เราใช้ pickaxe แล่มันมาแล้วนะฮะ เราก็จะได้เนื้อเยื่อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปทำแร่น้ำมันกันก่อนนะครับแร่ demon ไฟ นี่นะฮะ มันจะระเบิดตัว นี่เราตีมันก่อน เกือบไปแล้ว ไอ้นี่ก็ตีเลยเนี่ย นี่นะฮะ ได้มาแล้ว pickaxe แร่มา โอเค หลังจากที่เราได้เนื้อเยื่อมาแล้วนะครับ เราก็เอาเนื้อเยื่อมาใส่ในโต๊ะ alchemist เลยนะครับ ก่อนที่เราจะ craft นะฮะ แนะนำว่าเราต้องมี NPC ก่อนนะครับ นี่นะฮะ NPC ที่เป็น alchemist นะฮะ ถ้าเราไม่มี NPC นะครับ เราจะไม่สามารถ craft ได้นั่นเองนะฮะ นี่นะ มันจะไม่ขึ้นหน้าต่าง craft ขึ้นมา เราจะต้องให้ NPC craft ให้นะฮะ เราไม่สามารถ craft เองได้ โอเค นี่นะ เราก็จะต้องใช้ขวดน้ำด้วยนะครับ ไอ้ขวดน้ำเราก็จะต้องมา craft ในโต๊ะนะฮะ นี่นะฮะ casting table ก็ เราก็จะต้อง craft แม่แปลงมันมาก่อนนะฮะ แล้วเราก็จะต้องใช้แผ่นกระจกนะครับ ไอ้แผ่นกระจกนี่เก็บตามมอนได้เลยนะฮะ หรือว่าเราจะขุดคริสตัลนะ เอาคริสตัลมาหลอมในเตา furnace นะครับ ก็หลังจากที่เรานะฮะได้คาบขวดแก้วมาแล้วนะครับ เราจะเอาขวดแก้วนะฮะไปกดนะครับ ที่แอ่งน้ำหรือว่าแม่น้ำก็ได้นะฮะ นี่นะฮะเราจะได้เป็นขวดน้ำมานั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะให้ NPC craft ให้เลยก็ได้นะฮะ แต่ว่ามันจะเสียเวลานิดนึง เราก็เอาขวดแก้วนะฮะเป็นขวดเปล่านะครับ มา craft ได้เลยนะฮะ NPC คนนี้ craft ได้นะฮะ โอ้ไวกว่านี่ว่า โอเค โอเคครับ ก็หลังจากที่เรานะฮะ craft ขวดน้ำมาแล้วนะฮะ เราก็จะต้องมา craft เป็นแบบนี้นะฮะ craft แบบปลานะครับ เราจะต้องใช้เป็นน้ำมันเหลืองด้วยนะฮะในการ craft นั่นเองนะครับ ไอ้น้ำมันเหลืองเนี่ยฮะเราก็ สามารถนะฮะแร่ใช้ pickaxe นะแร่แมงมุมก็ได้นะครับ นี่ฮะหลังจากที่เราจัดการแมงมุมไปแล้วนะครับ เราก็ใช้ pickaxe นะฮะในการแร่นะครับ นี่นะฮะเราก็จะได้น้ำมันเหลืองมานั่นเอง ง่ายๆเลยนะฮะเราไม่ต้องไป ทำอะไรเยอะเลย ง่ายมาก <laughs> เพราะว่าแมงมุมมันอยู่ในโซนแรกๆอยู่แล้วนะฮะแนะนำว่าถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะฮะ แวะตีแมงมุมนะฮะแล้วก็แทะน้ำมันไปด้วย โอเคครับตอนนี้นะฮะอุปกรณ์เราก็ครบแล้วนะครับนี่นะฮะเราก็จะต้องมา craft ขวดน้ำแบบปลามานะฮะนี่นะเราก็ craft มาเลย ในเมื่อเรา craft มาแล้วนะ เราก็สามารถ craft Demon Fire มานะฮะ แล้วก็ craft เป็นขวดน้ำมันมาได้ด้วย โอเค craft เลย 10 อัน โอเคครับ ก็ในเมื่ออุปกรณ์เราได้มาแล้วนะฮะ เราก็สามารถไปขุดแร่ Star ได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะฮะ นั่นก็คือ Explosive นะฮะ จะเป็น Explosive Trap หรือว่า Explosive Jar ก็ได้นะครับ อุปกรณ์ระเบิดนะครับ ก็สามารถมาเรียนรู้นะฮะ ในหน้า Weapon นะครับ เลื่อนลงมานะฮะ ก็จะเจอนะครับ นี่นะฮะ Explosive นะฮะ กดเรียนรู้ไปเลยนะครับ นี่นะฮะ สามารถ craft ในตัวได้เลยนะครับ Explosive นะฮะ แต่ว่านะครับเราก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์กันด้วยนะครับ นี่นะฮะ ตามนี้เลยนะอุปกรณ์ ส่วน Dragon Powder ก็สามารถทำในโต๊ะหม้อไฟได้เลยนะฮะ หม้อไฟแบบไหนก็ได้ หม้อไฟแบบนี้ก็ได้ นี่นะฮะ Dragon Powder ของใช้ตามรูปเลย โอเคครับ ผมก็ได้ตามรอยอุกกาบาตมาแล้วนะครับ อุกกาบาตของผมนะฮะ จะตกประมาณโซน D13 นะฮะ หรือว่า C13 นะฮะ แถวๆนี้นะฮะ ไม่ C ก็ดีนะฮะ เพราะว่าจากเส้นอุกกาบาตที่ตกลงมานะ ผมก็คาดเดาไว้นะฮะ ก็ว่าน่าจะตกประมาณแถวๆนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็วิ่งมาเจอจนได้นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของหินอุกกาบาตนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นก้อนนะครับ สีน้ำตาลนะฮะ แล้วก็มีควันนะครับ นี่นะฮะ มันจะมีไอควันขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะฮะ จะมองเห็นระยะไกลเลย นี่นะฮะ มีนี่นะ มีควันดำๆขึ้นมานะฮะ ก็เปลือกของเขานะ เราไม่สามารถขุดได้นะครับ นี่นะฮะ เราจะต้องนะครับทำการนะฮะระเบิดเปลือกของเขาออกก่อนนะครับ ก็นะฮะ เราสามารถใช้นะครับ นี่นะฮะ เป็น Explosive นะ หรือว่าเป็นกับดักระเบิดนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ เป็น Explosive 2 แบบเลยนะครับ ลองดูนะ 2 ลูก เฮ้ย มันกิ้งไปตรงนี้ <laughs> นี่นะฮะ ไม่แน่ใจว่า 2 ลูกหรือ 1 ลูกนะฮะ มันแตก แต่ว่าแนะนำว่าให้คราฟมา 1 ลูก เพื่อวางดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้านะฮะ แรงระเบิดเยอะเกินไปนะครับ มันอาจจะทำให้เนื้อในของมันนะฮะ แตกออกมาได้นะครับ นี่นะ มันก็จะเป็นเนื้อในแบบนี้นั่นเอง เราก็สามารถใช้ pickaxe ขุดมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เป็น Star Metal Ore มานะครับ ก็ยังเป็นแร่ดิบอยู่นะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่ผมได้เดินสำรวจดูแล้วนะฮะ มันมีตกตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะฮะ แปะหน้าผาเลยนะครับ ให้เราสังเกตหน้าผาดีๆนะฮะ บางทีมันตกนะฮะ ใกล้ๆกันเลยนะครับ ไม่ไกลกันมาก นี่นะฮะ โอ้โห แล้วเราจะขึ้นเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมน่าจะต้องต่อบล็อกขึ้นไปนะฮะ โอเคครับ ผมก็ได้ทำทางนะฮะ ไต่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ กอแร่อุกกาบาตของเรานะ โอ้โห ปักหน้าผาเลย ก็รอบแรกนะฮะเราใช้เป็นExplosive jar ไปนะครับ มันก็จะมี Explosive Trap ด้วยนะฮะ แต่ไม่มั่นใจว่าใช้ 1 หรือว่า 2 นะฮะ 2 อัน แต่ถ้าให้แนะนำนะฮะ ให้วางทีละอันดีกว่านะครับ บางทีผมปรับ damage แรงไปนะฮะ damage player นะฮะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับ damage player ด้วยหรือเปล่า ก็วางทีละอันดูก่อนก็ได้นะ ถ้าเรานะฮะ วาง Explosive นะฮะ เยอะเกินไปนะครับ มันอาจจะทำให้นะครับ อุกกาบาตเนื้อในแตกได้นะครับ ก็ผมก็มีภาพให้ดูอยู่นะครับ นี่นะ เป็นคลิปให้ดูเลยนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นการทดลองนะฮะ บางทีมันระเบิดพร้อมๆกันนะฮะ ระเบิดต่อเนื่องนะฮะ มันก็ เราไม่รู้ว่าเนื้อในนะฮะ มันจะเสียหายหรือเปล่านะครับ บางทีเนื้อนอกมันแตกออกจังหวะ คือจังหวะเชี่ยมาก <laughs> โอเค ให้เราฮะระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็วิธีที่2นะฮะ วิธีแรกเราใช้เป็น Explosive ไปแล้วนะครับ วิธีที่2เราจะใช้เป็นขวดน้ำมันนะครับ ขวดน้ำมันคู่กับขวดไฟนะฮะ นี่นะฮะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะฮะ ง่ายกว่า Explosive ด้วยซ้ำนะครับ <laughs> โอเค มันเป็นขวดน้ำมันนะฮะ มันเป็นขวดที่ใช้ทาในการคราฟนะครับ ผมจะลองปาดูนะ ไม่รู้ปาติดหรือเปล่า 1 2 ลูกที่3 ปาประมาณ3ลูกนะฮะ แล้วลองปาไฟไป เรียบร้อยนะครับ 3ลูกนะครับ กำลังดีนะฮะ โอเค แล้วก็ที่เหลือก็ขุดออกมาเลย เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้แร่ star มาแล้วนะครับ เราก็จะต้องเอาแร่ star นะครับ มาหลอมรวมครับกับ black ice แล้วก็ brimstone นั่นเอง ก็ เอามาหลอมในเตา furnace นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้นะครับ Star Metal Bar มานะครับ ก็หลังจากที่เรานะครับได้แร่ star มาแล้วนะครับ Star Metal Bar นะครับ เราก็สามารถ craft อุปกรณ์นะฮะในโต๊ะ smithy นะฮะหรือว่าโต๊ะ blacksmith ของเรานะฮะ ต้องเป็นโต๊ะขั้น2นะครับเนี่ยฮะ Improved Blacksmith นะฮะ ก็จะ ปลดล็อกนะครับนี่นะฮะก็แร่ star นะครับในการ craft อุปกรณ์ต่างๆนะครับ แต่ว่าเรานะครับต้องไปเรียนรู้นะฮะในการ craft ก่อนนะครับนี่นะในหน้าอุปกรณ์ นี่นะหน้าอุปกรณ์ก็มีนะครับ หน้าอาวุธแล้วก็มีชุดเกราะนะฮะที่ บางอย่างนะฮะจะต้องใช้แร่ star ในการ craft นั่นเอง แต่ไม่แน่ใจว่าชุดไหนมั่งนะครับ ก็แร่ star นะครับ จะมี damage ที่แรงเลยนะฮะ แรงพอๆกับ แร่ obsidian เลยนะฮะสูสีกันเลย แล้วก็ความคงทนนะฮะสูงเลยนะฮะแต่ละอันมานี่คือแบบ โดยเฉพาะชิวนะฮะ 6,000 กว่าเลย 6,500 อุปกรณ์มีความคงทนแล้วก็ damage แรงนะครับแล้วก็สวยงามด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่ามีการเรืองแสงนะฮะ ดูดีเลย อุ้ยชอบโล่ว่ะ มีขวาน ดูดีนะฮะ <laughs> ก็อาจจะเสียเวลานะครับ AFK รออุกกาบาตตกนะฮะนานนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็แลกมากับนะครับอุปกรณ์นะยุทโธปกรณ์ที่ดีขึ้นนะฮะ อุปกรณ์เครื่องใช้นะฮะ คงทนแล้วก็ มี damage แรงขึ้นก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะได้ความสวยงามด้วย โอเคครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ